สวัสดีครับเพชรวันชัยวอสังไทยครับ
วันนี้มาแทนเขาดิรู้ตัวกี่วันนี่
อาทิตย์นะครับ
โอ้เยอะเจอกับปาฏิหาริย์เคยเคยเจอเขาดิเคยชนะเขามาไหม
เคย
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่ที่
สามสิบสามเอ็ด
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ดครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงเกินเท่าไหร่
พอดีครับ
พอดีเลยนะซ้อมอยู่ที่เดิมกับอาจารย์สุรัตน์นะกี่วันนะ ก็ซ้อมมาอาทิตย์นึงอะ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆซ้อมมาเรื่อยๆฝีมือ
รู้ตัวอาทิตย์ก็ซ้อมอาทิตย์นึงนะ เรา เราสไตล์ยังไง
ฝีมือ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบห้าหกสิบหก
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
ล่าสุดพลาดไปไงวันนั้น แพ้ใคร
ยอดธงครับ
แล้วก่อนนั้นในสองไฟเป็นไง
ชนะ ก้องเกียรติแล้วก็เสมอยอดธงครับ
ชนะเสมอแล้วก็มามาแพ้แพ้ล่าสุดวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ด
ก็เวทนี้นะก็ถือว่าเวทร้อยสามสิบร้อยเวทนี่คือเวทที่เราถนัดอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่ชกมวยมาทั้งหมดตั้งกี่กี่กี่ ร้อยเท่าไหร่ได้ จำได้ไหม
ร้อยกว่าไม่ได้
ร้อยกว่ามีแน่นอนนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรนะคว้าไปครับเชียร์ในวันไหนกูเอก
เป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้เต็มที่ครับ
ย้ำใช้ไหมวันนี้ โอเคขอโชคดีน้องชาย มาดูคู่เอกนำรายการครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยปฏิหารพอหลักบุญเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมปฏิหารพลกุลครับผม
วันนี้เจอคู่ปรับเก่าอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ชกกันนานไหมเป็นปีไหม
ไม่ถึงครับประมาณปลายเดือนต้นเดือนพฤศจิกา
อ๋อก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่วันนี้ร้อยสามเอ็ดว่าช้างมาเหยียบตาชั่งเกินไปเท่าไหร่
ครับผม เกินปอนด์หนึ่งครับ
เกินปอนด์ตอนนี้ผ่านฉลุยนะ
ครับผม
เราซ้อมอยู่พอหลักบุญไหม
ใช่ครับ
ขอนแก่นนะ
ครับผม
คู่ปั้มคู่ซ้อมเพียบกับใครนี่
ครับผม
หลักๆเราปั้มกับใครอะ
พี่กำชัยปืนใหญ่ครับ
อ๋อหลายคนนะเราเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าครับ
เห็นแม่เพชรวันชัยนี่ยังไง
ก็ฝีมือได้เข่าได้ครับ
เขาเอาเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
ผมครับยาวกว่า
อ่าลงสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม
น้ำหนัก ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็ชนะนอก น่ารักครับ
ที่นี่ไหมที่ไอ้ที่ดักสิตหรือที่ไหน
ที่นี่ครับ
ที่นี่และก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็ชนะทั้งสองครับ
ชนะทั้งสองอีกไฟต์หนึ่ง
แพ้ครับ
แพ้นะแต่ว่าเราชกอยู่พิกัดเต็มที่ก็ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ด
ครับผม ครับผม
เวทที่ดีที่สุดของเราร้อยสามสิบ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบครับ
อ๋อนี่ก็ถือว่าขยับขึ้นมานิดนึงนะไม่มีปัญหานะคุมไหมคุมไหม
ครับผม ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
สักสองโลนี่มีไหม
มีมี
ประมาณนี้นะ
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับผม
อุบลอ่ะฝากเป็นขับเชียร์ในคู่เอกนำรายการวันนี้ครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจผมเลยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีน้องชาย